นก็พอเรียนนก็จะรีตัวอแอบเดินตอนรอตั้งด่าเหรอนอ้นก็จะดีตัวอีกแล้วแล้วโรตีนมาแก้ขาได้เรื่องบิดเซฟไปแม่งบอกเราไม่มีทางปิดกูไม่เชื่ออ่ะเออมันพูดแล้วเมื่อกี้ใครเขาบอกว่าเซฟเนี่ยไอ้เทียแม่งอยู่ตังเาเครียดแต่เซฟไม่ยอมมา้งเยอะตั้งเซฟเป็นจริงเลย ขอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอรักข้าฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีได้ใดใกไไ้าไดไใใไ่ไ่ไเ้้ เราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันก็เล่นปูไตจับจีบขยุมมือหุงลงตรงกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเลื่อนเรื่อยไปเลยลันลงตรงขั้นตัวตรงหัวไหลแล้วลื่นไปคลายเส้นเอ็นแหวที่เอวหยอกเกินสักนิดจนเคลื่อนไปคลายแล้วเมื่อจับจีบขยุมมือหุงลง้างปูเดินเข้ารูเวทตุกขี้หูเธอแล้วค่อยไปทาง คำว่ารักเธอนอนเธอนะฉันจะร้องกลองไกลไไไปกลกป๊าขึ้นมันมาไปอีกหม่ไดีใหมเดี๋ยวเดี๋ยวขับให้เบาเออขับห้ก็นด้ขับไนลเฮียมอยู่กับมนดีกัมนนั 哎，妈！